ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และมีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักแล้ว ท่านจะได้รับเงินพิเศษคนละ สองร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านที่ผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกหก ซึ่งเป็นเงินพิเศษที่ภาครัฐนั้นเพิ่มเติมให้กับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ก็จะได้รับเงินพิเศษ คนละ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งก็จะโอนให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน หกหก เป็นต้นไปนะครับ ก็จะได้ทุกเดือน ยี่สิบ เมษายน ยี่สิบ พฤษภา ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ เป็นแบบนี้ทุกเดือนนะครับ ซึ่ง ฝากไว้ถึงท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ และยังไม่มีบัญชีธนาคาร หรือมีบัญชีธนาคารแล้ว แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน ก็ขอให้ไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยสามารถทำได้ในมือถือของท่านผู้พิการ แต่ถ้าเกิดทำทางระบบออนไลน์ไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถไปติดต่อที่ธนาคารที่มีบัญชีธนาคารอยู่ ธนาคารอะไรก็ได้ให้เป็นธนาคารตรงกับที่ท่านมีบัญชีอยู่นะครับ ให้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้นะครับ แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนั้นที่ผูกพร้อมเพย์เดือนละ สองร้อย บาท ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะครับ ย้ำนะครับว่าให้สำหรับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ครับ ยังไงสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารที่มีบัญชีอยู่ หรือว่า เบื้องต้นเนี่ยติดขัดอะไรก็ไปที่กรุงไทยออมสินหรือธกส ซึ่งก็จะให้บริการดูแลท่านอย่างเต็มที่ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ